สวัสดีค่ะ พวกหนูกลุ่ม skeleton วันนี้พวกหนูจะมา นำเสนอโมเดลโครงสร้างเซลล์สัตว์ สมาชิกในกลุ่มมีดังนี้
สวัสดีครับผมชื่อเด็กชายฉัตรมงคลหนูยอดครับ
สวัสดีครับผมชื่อเด็กชายกนวัฒน์ฟังครับ
สวัสดีครับชื่อเด็กชายชินวัฒน์ทุกคน
สวัสดีค่ะหนูชื่อเด็กหญิงขอธิดาคำพุทธค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงปริยฉัตรสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะชื่อเด็กชายณัฐพงศ์มาค่ะ
สวัสดีครับ
สูงและทีคนไหนคนหล่อ
เซลล์เซลล์สัตว์มีดังนี้
หนึ่งนิวเคลียส ทำหน้าที่ควบคุมกระบวนการต่างๆ เป็นโครงสร้างที่สำคัญที่สุด
ไลโซโซมทำให้ที่ทำลายเชื้อโรค
นี่ ร่างแหแอนโดพลาซึม ทำหน้าที่สังเคราะห์โปรตีนและไขมัน
เยื่อหุ้มทำหน้าที่ ห่อหุ้มส่วนต่างๆของเซลล์ โรโบโซมทำหน้าที่สังเคราะห์โปรตีนค่ะ
ไรโบโซม
คอมเพล็กซ์ทำหน้าที่รับสารตัดแต่งโปรตีน และเซนทริโอลทำหน้าที่สร้างสปินเดิลเพื่อแบ่งโครโมโซม
เยี่ยม
ไมโครทิวบูลทำหน้าที่เป็นโครงสร้างเกี่ยวกับการแบ่งเซลล์ค่ะ
ไมโทคอนเดรียทำหน้าที่ผลิตพลังงานครับ
เก่งมาก
กลุ่ม skeleton ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ